สวัสดีค่ะสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราคงจะต้องมาคุยกันในเรื่องของการบินไทยนะคะ จะรักคุณเท่าฟ้าหรือจะเป็นสายการบินแห่งญาติ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนะคะ ของการบินไทย หลังจากที่ไม่เข้าสู่กระบวนการล้มละลายนะคะ ก็ดูซิว่าจะฟื้นฟูได้ขนาดไหน ตอนนี้ก็คือกลับมานะคะ มาเปิดร้านอาหารอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ฟินได้นะคะ แล้วก็มีการทอดปาท่องโก๋ขาย นะคะ นับว่าไม่เร็ว เพราะว่าการบินไทยก็มีชื่อมีเสียงในเรื่องของอาหารการกินนะคะ นอกนอกเหนือจากชื่อเสียงในเรื่องของค่าตั๋วแพงแล้วเนี่ยนะคะ อาหารการกินก็อาจจะดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะดีนะคะ แล้วก็ทำเรื่องอาหารการกินเนี่ย ขายมาหรือทำในเรื่องอาหารการกินนี้ส่งเข้าไปสู่ตลาดของสายการบินต่างๆ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นไงคะ เมื่อเราไม่ให้ใครบินมาประเทศเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะขายอาหารให้กับ สายการบินต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จบกันตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องของการบินไทยเนี่ยเรื่องมันไปยังไงมายังไงนะคะ สายการบินแห่งญาติของเราเนี่ยนะคะก็คือหลังจากที่ตกอยู่ในอาการป่วยด้วยมะเร็งร้ายนะนะคะ สายการบินป่วยด้วยนะ อยู่ในอาการโคม่ามาหลายสิบปีทีเดียวนะคะ ยิ่งปีนี้มาเจอโควิดอีก ก็ซ้ำอีกดอกเลยนะ อาการของการบินไทยในนามของสายการบินแห่งญาตินี่ หรือของแห่งชาตินี่นะคะ ก็เรียกว่าหลับแทบไม่ตื่นฟื้นแทบไม่มีนะคะ จนต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการด่วนนะ สำหรับการบินไทยนั้นประวัติก็คือก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสาม มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะ ที่เหลือเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยทั้งไทยและต่างชาตินะฮะ จากนั้นจนถึงวันสุดท้ายที่ปลดฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจนะ เพราะว่าหนี้สินลุงหลังมากนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็รวมอายุการบินไทยได้ หกสิบ ปีถ้าจะคิดถึงคนทำงานทั่วๆไปหรือว่าพวกข้าราชการข้าราชการทั้งหลายแหละก็คือปลดระวางแหละนะคะ ไอ้ส่วนที่พวกที่โอ้โหรู้สึกว่าตัวเองดีเด่นอะไรนักหนานี่อยากจะต่อไปนะฮะจากหกสิบไปจนเป็นปีหกสองเป็นปีหกสามอะไรก็บ้ากันไปเพราะอะไรฮะคิดว่าตัวเองนั้นโอ้โหมีความสำคัญล้ำเลิศนะแก่จนป่านนี้แล้วก็ปลดระวางได้นะเมื่อเมื่อเทียบกับการบินไทยที่ไม่น่าจะปลดระวางแต่ ถ้ามันถึงขั้นก็ปลดไปเถอะนะคะ หากจะพลิกปูมการบินไทยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งคืออยู่ในร่มเงาของกองทัพอากาศนะเราต้องนึกสภาพนะฮะเริ่มต้นเราก็มีอะไรสนามบินใช่ไหมสนามบินที่ทำการนี้ก็เป็นสนามบินดอนเมืองสนามบินดอนเมืองก็เป็นของกองทัพอากาศนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมการบินไทยจึงกลายเป็นศาลาพักใจของนายทหารอากาศนะระดับพลโทพลเอกที่หลุดวงโคจรประเภทห้าเสืออากาศนะระบบอุปถัมภ์มีแต่คนนะไม่มีผลงานก็มานั่งเป็นบอร์ดนะบอร์ดจริงๆก็คือบอร์ด บอร์ดสนิทนะนะคะในยุคแรกๆเนี่ยอดีตตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เนี่ยเรียกว่าดีๆนะคะของการบินไทยเนี่ยก็เป็นคนมาจากกองทัพอากาศมาตลอดนะคะสามสิบสองปีจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเปลี่ยนมาใช้พลเรือนซึ่งเป็นคนในองค์กรคนแรกนะหมายถึงเป็นองค์กรก็คือเป็นของการบินไทยคนแรกก็คือนายฉัตรชัยบุญยอนันต์คนที่สองก็คือธรรมนูญหวังหลีอันนี้เราก็ รู้จักกันนะคะเพราะว่ามีชื่อเสียงพอสมควรทีเดียวละ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นพลเรือนนะคะหลังจากที่ทหารอากาศก็ครอบครองมาสามสิบสองปีนะ ไม่แน่ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการบินไทยไม่เจริญก็เพราะเหตุว่าเรา บริหารจัดการโดยใช้ ทหารนั่นเองอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็คือเมื่อทหารเกษียณอายุแล้วก็พยายามจะหาที่นั่งที่อยู่ที่ผ่อนคลายให้นะคะก็คือมาเป็นกรรมการทั้งหลายนะมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อเสียเงินเยอะ นะคะเพื่อที่จะอุ้มชูและอุปถัมภ์กันนะ มาจนอีกหลังจากนั้นหลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาอีกสิบปีก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะคนนอกคนแรกที่เข้ามาบริหารการบินไทยก็คือนายกนกอภิรดีนะคะแต่การบินไทยก็ไม่ราบรื่นอีกนะคะเพราะว่ามีความขัดแย้งในเรื่องของบอร์ดบริหารออกมาเป็นระยะระยะเพราะบอร์ดยังคงมาจากข้าราชการอัยการตำรวจที่ไม่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจการบินนะอันนี้ก็คือรวมทั้งทหารด้วยนะคะคำว่าข้าราชการในนี้ก็คือข้าราชการทั้งหลายแหล่แหละนะคะไอ้ประเภทที่เกษียณแล้วหกสิบปีแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองนั้นอยากจะมีหน้ามีตาเป็นใหญ่เป็นโตอีกก็มาอยู่กันตรงนี้นะเพราะมีทั้งข้าราชการมีทั้งอัยการมีทั้งตำรวจมีทั้งทหาร ว่ากันไปก็คือเข้ามาเกาะกลุ่มอำนาจเป็นกรรมการกรรมเกินอยู่ในการบินไทยนี้ก็คือเป็นไงคะไม่ว่าจะเป็นได้เงินเดือนได้เบี้ยประชุม ได้ความสะดวกสบายในการเดินทางได้มีการอัปเกรดอะไรต่างๆนะ อดีตดีๆของการบินไทยคนหนึ่งเนี่ยนะคะได้เคยกล่าวไว้ว่าการบินไทยมีเส้นทางภายในเยอะเกินไปมีเส้นสายภายในเยอะเกินไปนะคะ มีระบบราชการมาครอบงำคนของฝ่ายการเมืองนะที่ไม่มีความรู้เรื่องการบินก็มานั่งเป็นบอร์ดบริหารอันนี้เห็นไหมคะเราจะเห็นว่าการเมืองของเรากับการบินไทยไปด้วยกันมาด้วยกันตลอดจนกระทั่งล่มสลายนะคะอันนี้ก็คือมาด้วยเรื่องของทางการเมืองนั่นแหละเพราะว่าถ้าไม่ใช่พวกนักการเมืองไอ้พวกที่เกษียณอายุทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจอัยการอัยเกินหรือข้าราชการบ้าบอคอแตกคงไม่มีปัญญาที่จะเข้ามานั่งนอกจากจะเอื้อซึ่งกันและกันนะคะ เขาบอกว่าส่วนบุคคลที่ไม่มีความสามารถพอแต่ได้นั่งตำแหน่งที่สำคัญมีเงินเดือนสูงเนื่องจากระบบอุปถัมภ์จึงไม่เคยลดต้นทุนไม่เคยปลดคนถ้าไม่กระทำผิดร้ายแรงอันนี้ก็คือหมายความว่า พวกที่เข้ามานั่งอยู่ในการบินไทยเนี่ยก็คือนั่งไป นะฮะนั่งไปแล้วก็เลี้ยงคนอื่นไปด้วยนะฮะก็คืออุปถัมภ์ค้ำจุนกันไปเรื่อยๆนะฮะลูกเด็กเล็กแดง ญาติพี่น้องอะไรทั้งหลายแหละนะคะถ้าไม่ถ้าไม่จับความผิดได้นี่ก็คืออยู่กันไปแหละนะคะก็คือพัวพันกันไปแบบนั้นนะคะ เอออย่างที่รู้กันนะคะก็คือสิทธิประโยชน์ของพนักงานและญาติในบริษัทการบินไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าใครนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดพวกญาติเพื่อนน้องเมียลูกเพื่อนวงแชร์ฟรีอัปเกรดมานั่งใน business class อ่าเรียกว่าเป็นกันทุกยุคทุกสมัยนะคะพอมีการสืบสวนสอบสวนหรือมีการซักถามกันก็บอกไม่มีไม่มีนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือมีมาตลอดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จบการทำงานจากการบินไทยก็จะได้สิทธิพิเศษพวกนี้เยอะอยู่นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็มามีปัญหาเรื่องการสั่งซื้อเครื่องบินซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะก็คือบริษัทการบินไทยเริ่มประสบภาวะขาดทุนสะสมเมื่อมีการเมื่อมีการซื้อฝูงบินนะฮะ Airbus สามสี่ศูนย์ เอ่อ Airbus ห้า ห้าร้อยนะคะแล้วก็หกร้อยจำนวนสิบสี่ลำผ่านตัวแทนในราคาสูงถึง เอ่อ เก้า เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้การบินไทยก็เริ่มตัดสินใจพลาดหลายอย่างโดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การบินไทยได้เปิดเส้นทางบินตรงจากกรุงเทพไปนิวยอร์กนะคะสัปดาห์ละหกเที่ยวบินและเปิดเส้นทางกรุงเทพลอสแอนเจลิสอีกเจ็ดเที่ยวบินต่อสัปดาห์ปรากฏว่าทั้งสองเส้นทางมีผู้โดยสารเฉลี่ย ต่อไฟล์แต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะคะทำให้บริษัทขาดทุนถึงสี่ร้อยล้านบาทจนสุดท้ายต้องยกเลิกเส้นทางนิวยอร์กแล้วก็ลดเส้นทางลอสแอนเจลิสไป ในที่สุดนะคะ ตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดก็คือการบินไทยเนี่ยเป็นบ่อเงินของนายหน้านะคะบ่อเงินบ่อทองของนายหน้านั่นก็คือ ธุรกิจของการบินไทยเนี่ยต้องอาศัยเอเย่นต์หรือนายหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะซื้ออะไรทำอะไรตั้งแต่ซื้อเครื่องบินซื้อของเข้าครัวการบินไทยการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างต้องผ่านนายหน้าเวลานักการเมืองเข้ามาดูแลก็ส่งคนเข้ามาเป็นบอร์ดมาดูแลการจัดซื้อจัดจ้างเป็นจุดรั่วไหลง่ายที่สุดอันนี้เข้าใจไหมฮะ แปลว่าไม่ได้สามารถจะบริหารจัดการหรือว่าทำอะไรได้เองจะต้องมีนายหน้ามาเป็นตัวแทนในการทำนู่นทำนี่ก็คือได้เปอร์เซ็นต์ไปนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อเอานักการเมืองเมื่อเอาคนเกษียณอายุต่างๆเข้ามาล่องลอยอยู่ใน การบินไทยแล้วเป็นบอร์ดเป็นอะไรพวกนี้แล้วคนพวกนี้ก็เอาพวกของตัวเองนั้นเข้ามาทำการติดต่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์หรือว่าทำการจัดซื้อจัดจ้างนะฮะทำให้ สิ่งที่มันควรจะซื้อในราคาถูกก็กลายเป็นซื้อในราคาแพงนะคะอย่างเช่นการซื้อตั๋วขายตั๋วก็จะต้องผ่านเอเจนต์ ทั้งเอเจนต์ขายตั๋วในประเทศไทยและต่างประเทศได้ฟันส่วนต่างพากันร่ำรวยเนี่ยซึ่งตรงนี้นะก็ทำให้เกิดการขาดทุนนะคะทำให้ต้นทุนที่สูงกว่าแล้วก็ไปแข่งกับ low cost ก็แพ้เพราะราคาสูงกว่าหรือจะแข่งกับสายการบินพรีเมียมคุณภาพก็สู้ไม่ได้อันนี้ก็คือเรื่องของการบินไทยเราจะเห็นว่าเวลาเราซื้อตั๋วจากการบินไทย ตั๋วของสายการบินไทยก็จะแพงเวอร์เมื่อเทียบกับสายการบินอย่างอื่นนะคะคือเหมือนกับว่าบินไปถึงที่หมายเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นสายการบินไทยก็จะ ราคาเหมือนกับว่าสองเท่าตัวอะไรทำนองนั้นหรือไม่ก็ เท่าตัวครึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็คือจับต้องยากนะคนก็เลยเปลี่ยนไปใช้ low cost นะคะ เรื่องนึงที่ต้องคิดถึงก็คือเรื่องเปิดเสรีการบินเนี่ยต้องแข่งกับ low cost เนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยมีการเปิดน่านฟ้าเสรีทำให้เกิดสายการบิน low cost ในปี สองพัน ขึ้นมานะคะทั้งโลกมีเครื่องบินพาณิชย์อยู่ สองหมื่น ลำนะ สี่หมื่นหกพัน นะคะลำซึ่งก็จะเป็นคู่แข่งสำคัญโดยทุกคนแข่งกันปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็ลดราคานะคะในขณะซึ่งมีการเปิดเสรีทางการบินนักท่องเที่ยวเพิ่มจาก สิบสอง ล้านคน สิบสอง เป็น สามสิบแปด ล้านคนเนี่ยนะคะ คนจะบินปีละ สิบแปด ล้านเที่ยวเป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านเที่ยวแต่การแข่งขันในธุรกิจการบินสูงกลับทำให้ตั๋วไม่เคยขึ้นราคามา ยี่สิบ กว่าปีแถมยังลดลงแต่การบินไทยกลับมีต้นทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันเนื่องมาจากการจัดซื้อและต้นทุนบุคลากรที่มีมากถึง สองหมื่นแปดพัน กว่าคนนะฮะทำให้สู้คู่แข่งที่เป็น low cost airline นี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการขาดทุนการต้องขายตั๋วในราคาสูงแล้วก็นำมาด้วยการขาดทุนเพราะว่าต้องเลี้ยงดูคนเยอะนี่ก็เป็นเรื่องที่ตามมานะคะ ปัญหาทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพราะการบินไทยเป็นองค์กรใหญ่นะคะเป็นรูปแบบองค์กรเป็นแบบ holding คือไม่มีการแยกเป็น business จึงทำให้การซุกขยะอยู่ใต้พรมเนี่ยทำได้ง่ายนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นไงคะขยะก็เบ่งบานก็เห็นแล้วเพราะว่าขาดทุนมากมายก่ายกองทีเดียวอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะคะสำหรับสายการบินแห่งญาติของใครก็ไม่ทราบนะคะที่จริงแล้วเรื่องของการบินไทยที่ขาดทุนนี้นะคะจะว่าไปแล้วก็เป็นที่สนใจของเอ่อคนไทยนะคะแล้วก็คนต่างชาติมากทีเดียว แล้วก็มีการพูดถึงการในลักษณะที่ว่าการขาดทุนนี้เนี่ยมันสะสมมานานแล้วก็สมควรแล้วล่ะที่จะต้องล้มละลายนะคะ แต่ในเร็วๆนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวดังไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือการบินไทยหลังจากที่รู้ตัวว่าตัวเองจะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะฟื้นฟูบริษัทแล้วเนี่ยก็ออกมานะคะทำในเรื่องของร้านอาหารนะแล้วก็มีการเปิดตัวโดยเอาท็อปดารณีนุชเนี่ยมาทำนะคะซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวแบนขึ้นมาอีกนะคะมีการแบนการบินไทยขึ้นมาอีกเพราะว่าปากของท็อปดารณีนุชเนี่ยนะคะมีส่วนในการที่จะไปทำให้คนรุ่นใหม่นะคะการประท้วงนะหรือว่าการทำตั้งแต่กปปสของท็อปดารณีนุชเนี่ยนะคะก็มา ออกนะคะมีคนนำมากล่าวขวัญมีคนนำมาพูดถึงอยู่มากทีเดียวก็เลยเกิดกระแสแบนขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่ามีการแบนตั้งแต่ม้าอรนภานะคะจนมากระทั่งมาถึงท็อปดารณีนุชนะคะเหมี่ยวปวันรัตน์อย่างนี้นะคะพอการบินไทยเอา ท็อปดารณีนุชมาออกงานมาเหมือนกับว่าช่วยจัดงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะในตอนที่เปิดร้านเนี่ยก็เลยทำให้เป็นข่าวขึ้นมาอีกนะคะคนก็เลยบอกว่า ต้องแบนอีกแล้วนะคะจากที่มันขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยนะคะจะซื้อปาท่องโก๋สามตัวห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าไม่เอาละแบนเพราะว่าอะไรฮะเป็นถึงสายการบินแห่งชาตินะคะมีกกมีเกียรติมากเลยแต่ว่า เป็นไงคะเอ่อ ลดตัวลงมาทำในเรื่องของการขายปาท่องโก๋สามตัวห้าสิบอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้ดิฉันก็มองดูว่าที่จริงมันก็เป็นเอ่อปากท้องเขาเหมือนกันนะคะ เอ่อในทางการที่เขาจะคิดทำอะไรแล้วก็เพื่อที่จะให้ อยู่ได้นะมันก็อาจจะจำเป็นสำหรับเขานะคะแต่เผอิญเขาเลือกเอ่อใช้คนเลือกใช้พรีเซนเตอร์ที่ไม่ได้ระวังนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามีการแบนการบินไทยอีกนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเรื่องที่เกี่ยวโยงกันนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่า กิจการของการบินไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้การบินไทยก็เลยถูกเพ่งเล็งว่าเป็นกลุ่มของหนึ่งนะในพวกของเผด็จการนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าการบินไทยนั้นเอ่อเรียกว่า เติบโตมาหรือว่าคลุกคลีมาก็อยู่ในสายทหารทั้งนั้นนะคะหรือสายของนักการเมืองแล้วก็มีที่ประชาชนหรือว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาปัจจุบันนี้เขาคิดว่าเอ่อเป็นพวกที่เป็นเผด็จการเพราะฉะนั้นท็อปดารณีนุชหรือว่าพวกเมียพวกอะไรนี้ก็เป็นพวกกปปสนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาทำตรงนี้คนก็เลยแบนกันอีกนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้การบินไทยแทนที่จะทำอะไรให้ตัวเองเอ่อฟื้นหรือกระเตื้องขึ้นก็กลับกลายไปเลือกคนผิดนะ คนก็เลยหันมาแบนการบินไทยอีกนะฮะปาท่องโก๋ปาท่องโก๋อะไรนี่ก็จะไม่กินกันแล้วนะคะทั้งที่คุยนักคุยหนาว่าโอ้โหปาท่องโก๋นั้นเอ่ออร่อยอร่อยอร่อยมากมายนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แน่นะคะ <coughs> ได้คนโฆษณาชวนให้เชื่ออย่าง Nation นะฮะเห็นไหมฮะคุณกนกเข้ามาโฆษณาของ Nation เนี่ยนะฮะว่าปาท่องโก๋การบินไทยโอ้โหอร่อยน่ากินร้อนๆก็นะกินฟรีอ่ะเออเขาส่งมาให้โฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องคุยกับเขาหน่อยอ่านะคะแหมจะไปบอกว่าปาท่องโก๋เขาไม่อร่อยเย็นชื่อได้ยังไงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับเออการเอื้อกันนะฮะคนกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันหัวเดียวกันก็เอื้อกันเข้าไปนะประชาชนที่ ไม่ชอบใจก็ แบนกันเข้าไปนะคะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าการบินไทยจะเป็นอย่างไร นะคะหรือพวกดาราที่อยู่ในกลุ่มของกกปสจะเป็นอย่างไรคะเอานะคะวันนี้ในเรื่องของการบินไทยสายการบินแห่งญาติก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ